สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้ FREQUENCY
มาแล้วจ้า
กับ WayV จ้า
ใช่แล้ว
ทุกคน เนาะก็ตั้งตารอ
เป็น title หลักเพลงนี้
เป็นภาษาเกาหลีนะคะ
ใช่ Korean version นะจ๊ะ
ฟังกัน
จริง เห็นรูปก็ค่อนข้างแตกแตน
ใช่ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับผมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก membership นะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า แล้วเราจะมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ครับ
ผมไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
อู้น้องกลายเป็นอุ้ยเลิศงามมากลูก โอ้โห อุ้ยน้องเต้นน่ารักว้าว ว้าว โอ้โอ้โอ้โห เท่จังเลยอ่ะ ว้าว
ว้าว
โหอุ้ยแต่งตัวแบบ
อัพดีจังเลย
จริง เท่มากอ่ะ
จริง MV เขาดีจังเลย
ดูแบบเหนือมนุษย์เนอะ
จริง
อุ้ย แลบลิ้นโอ้โห
โอ้ยดีอ่ะ
เออ
โอ้ ว้าว อุ้ยที่คุณปิดตา ว้าว transition เลิศ
โหโตแล้วอ่ะ
โห นี่หล่อมากเลย
หล่อหล่อ
เซ็กซี่เวอร์
อันนี้เซ็กซี่เขาแบบว่าเซ็กซี่
จริง โตแล้วอ่ะ
ชอบแสงมาก
เพลงดีอ่ะเออแสงแบบ
จริง ว้าว
ว้าว
โอ้
กลับดาวแล้ว ว้าว
อุ้ยดีอ่ะ
FREQUENCY WayV
ทำไมมันไม่ทำอะไรแบบนี้ตั้งนานแล้วฮัลโหล
จริง <laughs> ทำอะไรอยู่
เออ
30 ปีเพิ่งเกิด
มันดีจะตายเนี่ย เออ30เพิ่งเกิดแม่
จบละ ลดที่สุด
อุ๊ย เพลงสนุกมาก
ชอบ ชอบกว่าที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายทำไมเพิ่งทำอะไรแบบนี้
เนอะ เอาจริงๆก็คือถ้าแบบทำเป็นแบบ ภาษาเกาหลีมาตั้งแต่แล้วเราสามารถขึ้นนู่นขึ้นนี่ได้ก็คือไปไหนแล้ว
จริง MV ก็ดีอ่ะชอบเพล่งก็ดี
<laughs> ใช
MV ก็ดีโอ้
แล้วเด็กๆก็คือดีมาก
จริง
จริง
เด็กๆแบบเก่งอ่ะคือเรารู้สึกว่าน้องแบบโตขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรความสามารถที่ตัวเองแบบสะสม
เนาะศักยภาพ
สะสมม
มาเออ
ความเจนเวทีเจนสนามประสบการณ์ในวงการอ่ะ
า อืมประสบการณ์มันก็มากขึ้นอ่ะเนาะ
อืม ใช่คือแบบเออมันส่งผลให้แบบ มันสนุกสนานผ่าน MV ออกมา
ใช
ชายมาก
เลยอะ
่
อันนี้ต้อง
เนาะ
เนาะดีเนาะ
ยอมรับว่าเป็นอะไรที่ทุกคนชาย
ชื่นใจ
จริง
ออกมามากแบบ โดดเด่น
ใช่สมกับการเป็นไตเติลหลักนะ
อืม ใช่แล้วพอเป็นภาษาเกาหลีมันก็เออคุ้นหูไง
เออ จริง ใช่แล้วแบบนั่นแหละใน MV คือชุดก็แบบสองสามชุดเนาะ
คือดีอ่ะคือมองแล้วเพลินสนุก
แล้ว เออ transition แบบ จึ้งมากดีมากเลย
รู้เลยว่าก็ลงทุนเยอะอยู่อ่ะเพราะว่าแบบน่าจะใช้
เนาะ
green screen เยอะมาก
ใช่เพราะว่ามันแบบ
จริง
นอกโลกไปหมดอ่ะ
ใช่มันดูไม่มีอยู่จริง
ดูล้ำ
ใช่ดูล้ำไปหมดเนาะมาจากดาวกับดาววูบวับวูบวับก็คือแบบเออ
เนาะ เนาะ ดูล่วงมา
MV สนุกมาก
มีแบบว่ามีแบบเครื่องหน้าเครื่องหัวที่มันดูแบบว่าดูแบบ
จากดาวดวงไหน ล้ำเนาะเหมือนแต่ละคนก็มีอะไรที่มันไม่เหมือนกัน
ล้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เราชอบที่พอเวลาแบบ ซีนที่แบบซีนมืดก็คือมืดไปเลยอ่ะ
มืดไปเลยแล้วก็แบบมีแต่แสงสีเดียวออก
อืม อืม
จริง
มาอย่างเงี้ยสวย
แล้วแบบมันดูเท่อะนึกออกไหมคือ
ลึกลับดี
อืม
แล้วมันแต่ว่าเขาจะทำแสงให้มันเห็นลายเต้นอะ
ใช่
โชว์ลาย
อ่ะ
จริง
เต้นอะ
เออเออ
จริง
มันเป็นซีนที่โชว์
ใช่ใช่เงาโชว์
ใช่
ลายเต้น
เต้นฉ่ำอยู่นะ
สนามกีฬาก็ดีเนาะคือตรงนั้นคือทุกคนดีมาก
สดใสมาก
makeup ก็คือแบบทา
แต่งหน้าขึ้นรถอันนั้นนะแบบตาแดงแพ้กุ้ง
คืออยากรู้เลยว่าถ้าของจริงน่าจะเข้มมากๆอ่ะเพราะว่าแบบพอผ่านกล้องออกมาแล้วยังรู้สึกว่ามันเข้มมาก
เห็นอยู่เลย เนาะ
แล้วแบบว่าผมทำ
ผมทำทรงผม
โหสวยอ่ะ
ผม curl อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายแบบ
ใช่
ได้เห็นหลายๆคนหลายคนที่ทำลุคที่แบบไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันสนุกไง
อืม
เออ
คนดูมันสนุกแบบโอ้ไม่ได้แบบเหมือนเดิมแบบทำแบบ
อืม จริง เออเต้นมีการเอาแว่นค่ะมันเหมือนแบบ90อยู่นะหมายถึงว่าการแต่งตัว
ธรรมดาแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่มัน
แต่งหน้าแต่งตัวทำผมอะไรเงี้ยมีความแบบ
เออ ใช่
ไฮไลท์
เหมือน
ยุคแบบ90 millennium ตอนเราแบบเด็กๆครับ
แบบกางเกงแบบ ขับโตโต baggy jeans อะไรเงี้ยเสื้อเชิ้ตหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเออ
beat มันก็ได้
ใช่
beat มันก็ได้อยู่เลย
เพลงก็แบบดีอ่ะเพลง
จริงเออเพลงแบบสนุกสนุกเลยอ่ะ
นะคะทุกคน
เนาะเต้นฉ่ำเต้นแบบโอ้สับมาก
ถือว่าตั้งแต่ไฮไฟก็คือทำดีอ่ะ
เนาะ
มาจนถึงเพลงนี้ก็ยังอยู่ว่า
เออเออเดี๋ยวจะต้องแบบไปนั่งฟังทางอัลบั้มแหละว่าแบบเป็นยังไงนะทุกคน จริงอันนี้ทุกคนได้แสดงความสามารถหลากหลายมากเลยเนาะมีท่อนมีอะไรแบบเนี้ย
บุ๋มก็ว่าดี
จริง
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
เนาะ
พัฒนา
เนาะการแบบสลับ center หรืออะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนแบบเห็นทุกคนแบบชัดเจนหล่อมากหล่อมากจริง ๆ ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้WayV ด้วยแล้วก็ไปช่วยกัน stream ช่วยกันปั่นวิวอะไรเงี้ยกันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับผม วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย